สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดถึงทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ทีมอสม ออกมา เพื่อจะมากักตัว ในกลุ่มเสี่ยงคิดว่านะครับ ประมาณว่า เจ้าของที่นี้เพิ่นไป ช่วงปีใหม่นะครับไปกินเลี้ยงไปหยังกันก็คือย่านว่ามัน สิมีการติดเชื้ออีหยังทำนองนี้ก็เลย บ่แม่นว่าติดมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ บอกกันง่ายๆว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ทางอสม.ก็เลยออกมาติดตามออกมา สอดส่องนะครับ เพื่อจะมากักตัว แต่ว่าผู้เพิ่น ไปอันนั้น ผู้เพิ่นไป สิมากักตัวเพิ่นลงไปพูนหัวหน้าก็เลยให้อสม.ไปนำ นะครับ
เขาให้สามมืออยู่เขาจังว่ามันไปนำนั่นล่ะนั่น
อสม.มาเยอะ มาหลายเลยท่านผู้ชมอสม.ใส่ชุดมั่งบ่ใส่มั่ง นะครับ
เอาวันจันทร์กับมาตรวจอีก อีก ขอโทษนำ
เป็นบ้านเพิ่นอยู่นะครับเป็นบ้าน ที่อยู่อาศัยของเพิ่นนะครับเพิ่นก็อยู่ให้อยู่หน้า แต่ว่าก็สิพยายามให้เพิ่น อยู่หน้าบ่อยากให้เพิ่นเข้าบ้าน บ่อยากให้เขาไปเกี่ยวของกับหมู่เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเสี่ยงนะท่านผู้ชม ก็แค่กลุ่มเสี่ยงล่ะว่าก็บ่แม่นว่าเพิ่นติดโควิดติดหยังดอกก็คือช่วง ปีใหม่นะครับเพิ่นก็ ว่าไป เล่นน้ำหมู่ไปหากินข้าวกินยาน้ำหมู่ ชาวบ้านเพิ่นย้าน ทางหมอก็เลยสั่งให้อสม.สั่งให้อสม.ออกมาเบิ่งมาแย่งออกมาตรวจสอบแล้วก็ออกมา แนะนำนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่บัดนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่แต่ว่า เสร็จจาก ภารกิจตัวนี้แล้ว เสร็จจากภารกิจตัวนี้แล้วก็จะให้อสม.นี่ไปแย่จมูกนะครับให้อสม.ไปแย่จมูกไปแย่ดังมึง ทุกคนต้องสอนกันทุกคนต้องเดี๋ยวสิ รีวิวให้FC ได้เบิ่งกันนะครับ จะรีวิวให้ FC ได้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อเป็น เพื่อพอง่ายๆว่าอสม.เพิ่นก็อยากฝึกคือกันการแย่จมูก นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งการแย่จมูกของอสม.แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะค่อยกลับ ลงมาทางทงหน้าเพิ่นอีกรอบนึง ครับ
โอเคค่ะ
โอ้แง่กันไปขี้มูกออกกันที่ด้วย
ไอ้นี่ที่มันจีงาคุณไปให้ใคร
เป็นตอนนี้ละ
ไม่น้อยโอ้
เป็นตอนนี้ละ
ถ้าน้ำตาไหลบ่แม่นเด้อเพิ่นมาบ่แม่นก็ให้เอาคันบ่อยาก ลงไปมันสุดคอ
แล้วมันคือพวกเขา
เขาแล้วเขาแล้วพ่อ ข้างนี้วะนี่
เอา
ไปเข้าไปเข้าไป ไปแท็กพี่น่ะนั่นแน่
เอา ไปขี้มูกมาออกร้านดีกว่า ย่องย่องย่อง
แม่นมันจังไหลลง ขึ้นแล้วขีดพุละขีดแล้วนะ
เช็ดกันไปทั่วนะวะ
อ่ะ
ตรงบุรี
เอา
บ่แม่น
ไปสุด
ได้แล้วบ่ทัน
บ่นั่งผักอันนี้อยู่
เอ้าอีกรอบหนึงท่านผู้ชม กลับลงมาทงหน้าอีก ยังบ่ทันมาอยู่จักไปใส่บัดนี้ จะไหนนอบัดนี้
เยี่ยมยังวะ
โอ้ยไอละท่านผู้ชม
อ๋อก็อยากได้ข้อมูลน้ำมันว่าไผมาหามันแน่
เฮียนแพ้เอ๊ะเอ๊ะผักแต่ว่า
จันให้เรียกข้อมูล
โบ้มาดูเฮียนแพ้
บ่แม่นอันนี้บอกบักโบบักแม่น
ให้ถามเนี่ยเป็นอสมยากบ่
บ่ยากค่ะ
บ่ยากบ่
ม่วนพร้อม
บ่ว่าเป็นยาก
บ่
เดี๋ยวเบิ่งโอ้ปีนี้เพิ่นบ่พาไปเที่ยวเลยบ่
ไปเที่ยวบ่
มักจะไปเที่ยวบ่ย่านบ่แม่นดอกเนี่ย ไปบ่ทุกบ่อน
ตามจริงแล้วเฮาเป็นอสมเฮาก็ เพิ่นบ่พาเที่ยวมันดีแล้วล่ะ อันทั้งแม่ยิ่งเพิ่นบ่ยากทั้งผู้ชายเพิ่นยากบ่คือเป็นอสม
บ่ยากคือกันครับ
ยากยากน้ำไข่
ก็แสดงว่าก็พออยู่พออันนี้
พออยู่ครับพออยู่
แม่นเงินเดือนเนี่ยนะเฮาเป็นจิตอาสาเนาะ
ครับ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  เป็นว่าจะได้กลับไปน้ำเพิ่น
ด้วย พอง่ายๆว่ามันเฮาเฮ็ดน้ำกลุ่มของเฮา ท่านผู้ชม อันนี้เป็นคำบอกของอสมครับ
ไปที่สองก็ไป
โอ้ปานนั้นเพิ่นบอก เอาจริงเนาะ จะแม่นเขาเจ้าเฮ็ดน้ำพี่น้ำน้องดีย่านพี่น้อง ติดเชื้อโควิด ได้ยินคุณหมอสั่งกับว่า
เป็นหยังที่เฮ็ดกับประชาชนแนวนั้น
ตัวนี้คือท่านประธานเพิ่นนะครับ
4 ทุ่มสิให้ข่อยไปนำอันเขาเข้าบ้าน
สวัสดีครับท่านประธาน อัน ที่ได้กักเพิ่นบ่ล่ะมื้อนี้เพิ่นว่า
เพิ่น
เพิ่นบ่อยู่บ่ได้
เพิ่นยำหมากัดไก่เพิ่นบ่ฮู้ว่าตะเลิดไปทางใด
โอ้ยเนาะ
หมามากัดไก่เพิ่นเพิ่นเลยยำหมาแล่นไปตะเลิดไปทางใดบ่แม่นหมากัดเพิ่นมาบ่ได้
บ่แม่นเป็นโจกไฟ
เอาพอลงพอพันไว้ไปฮอด ขาหักโอ้ยว่ามื้ออื่นบ่ได้จัดซ้ำ
แสดงว่ามื้อนี้บ่ได้การเนาะ ก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมเอา ก็บ่เห็นเจ้าของบ้านเพิ่นก็เอาไว้ คลิปหน้านะครับ ผมสิมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับสั้นๆในท่านผู้ชมได้เบิ่งซ้ำนี้ ว่าสิมากักตัวเพิ่นเพิ่นบ่อยู่นะครับอ่ะให้ท่านอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีครับพี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ท่านผู้ชมแบนมือไปให้ได้แก้วข้าลั่นออกจากบ้านก็มีผู้เบิ่งผู้แย่งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ